นะครับขณะนี้นะครับขบวนของ นะครับบ่าวนะครับได้มาถึงบ้านเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาให้เจ้าหน้าที่นะครับคุณตานะครับพรมน้ำมนต์นะครับเข้ามาในพิธี นะครับ
โอ้ได้พัดลมไม่อยากออก ก็ต้องอยู่ฝั่งนี้สิวะเอ้า ต้องต้องให้เจ้าบ่าวถือสิถ้าเขากั้นไม่ให้เขาไม่ให้เข้าสักทีให้ตังค์ไอ้พวกนี้มันหน้าเงิน ตอนแรกบอกไม่ทำกัน ตอนแรกกันมาเอาจนแก่ หน้าที่สองคนนี้มันหน้าเงิน
ไอเนี่ยเข้าไปได้นะ
ฮะไปก้อยก้อยจะไป
ไม่ได้เลิกได้ยามดีนี่พรมน้ำมนต์ให้เย็นสบายอยู่ดีมีสุข
ครับในสำหรับนะครับพิธีแห่ขันหมากนะครับ ก็ต้องมีกล้วยนะครับมีขนมปลานะครับเนาะละได้สิ่งละอันพละน้อยนะครับประเพณีของชาวสุโขทัยเรานะครับ ในงานนะครับมงคลสมรสนะครับ ก็ต้องมี ขันหมากนะครับ ก็ต้องมาไหว้หัวนอนนะครับกับทาง ของฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ในวันนี้ก็ดำเนินการมาถึงพิธีในการรับขันนะครับ รับขันหมากแล้วเหลือแต่เพียงเจ้าบ่าวนะครับที่เรารู้ความแข็งแรงนะครับของเจ้าบ่าวนะครับ จะมาเป็นลูกเขยทหารทั้งทีนะครับต้องแข็งแรงนะครับ ถามทดสอบ โอ้โหนะครับนี่คือการด่านนะครับการทดสอบทุกเทปสิบครั้งแล้วพรุ่งนี้ก็ไปแข่งขันต่อว่าอย่างนั้นนะครับ เพื่อนเจ้าบ่าวไปไหนครับขอเชิญเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับเสื้อขาวนะครับที่นั่งอยู่โต๊ะข้างอาพาธนะครับเพื่อนเจ้าบ่าวลุกมาเลยครับเนาะ เร็วเจ้าบ่าวมาคนเดียวโดนลุมแน่นะครับวันนี้มาถึงบ้านเจ้าสาว เนาะโอ้โหใจกล้ามากนะครับสามารถมาคนเดียวได้เจ้าบ่าววันนี้นะครับ นะครับด่านที่สองนะครับเป็นด่านประตูเงินนะครับอ๋ออ้าวอ้าว
เจ้าบ่าวก็ได้ย่างพี่ไอ้พี่ไอ้
ก็คือถือห่วง
ไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนไม่มีเลย